กลับมาทวงแชมป์อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถูกทั้งบนถูกทั้งล่างถึงสองงวดติดสองงวดซ้อนกันเลยทีเดียว และที่สำคัญถูกเลขเด่นแบบนี้กันเลยนะครับ ทั้งสองงวด อย่างงวดของวันที่หนึ่งตุลาล่าสุดที่ผ่านมา ถูกเลขเด่นหกห้าถูกเลขบนแบบตรงๆ แล้วก็ถูกเลขเด่นที่เป็นเก้าห้าถูกล่างที่ออกห้าเก้านั่นเองนะครับ ถือว่าเลขเด่นมาทั้งบนทั้งล่าง ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับ เพราะว่าสิบหกกันยายนนะครับ เลขเด่นสองหกก็ถูกเลขบนที่ออกหกสองและเลขเด่นที่เป็นเจ็ดสามก็ถูกเลขล่างที่ออกสามเจ็ดนั่นเองครับ ถือว่าไม่ธรรมดา มาทั้งบนทั้งล่างในส่วนของเลขเด่น มาแบบนี้ถึงสองงวดติดกันเลยทีเดียว แล้วงวดนี้จะมีตัวไหนที่น่าสนใจ ไปดูกันเลยครับ สำหรับในงวดของวันที่สิบหกตุลาที่จะมาถึงนี้ เลขเด่นจากท้าวเวสสุวรรณก็มีตามนี้เลยครับ เลขเด่นจะมีในส่วนของ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม หกศูนย์ หกสาม แล้วก็สี่เก้านะครับ ขอทวนกันอีกรอบนะครับ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม หกศูนย์ แล้วก็ หกสาม กับ สี่เก้า นะครับ มีอยู่หกตัวตามนี้คือเลขที่เด่นที่สุด และทางเราขอย้ำด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าสองงวดล่าสุดที่ผ่านมาเลขเด่นจะมาทั้งบนทั้งล่างก็จริง แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่สิ่งการันตีได้นะครับว่างวดหน้าจะถูกได้อีกไหม อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนั่นเองครับ แล้วถ้าหากมาดูกันต่อในส่วนของเลขรองในงวดนี้นะครับ เลขรองก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทางขวามือตามนี้เลยครับ มีเลขรองก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง แปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสามนะครับขอทวนกันอีกรอบเนาะ เผื่อว่าทุกท่านจะจดไม่ทัน แต่ว่าถ้าหากไม่อยากจดนะครับ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ แอดมินก็พยายามใส่ตัวเลขให้มันใหญ่ๆ ให้มันมองชัดหน่อยนะครับ เลขรองนะครับ ขอทวนกันอีกรอบเนาะ ก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็แปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง และแถวสุดท้าย แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสาม นะครับ มีอยู่ทั้งหมดตามนี้เลย ทุกท่านสามารถแคปหน้าจอ ถ่ายรูปหน้าจอเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับและสำหรับเลขเด่นเลขรองทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อเราเอามาเทียบกันกับชุดอื่นๆ อย่างในส่วนของเลขเด่นจากปฏิทินจีน ที่เราเอามาเทียบกันกับปฏิทินจีนก็เพราะว่างวดที่แล้วเอามาเทียบกันก็ถูกนะครับ ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างกันเลยทีเดียว ดังนั้นก็เลยเอามาฝากในงวดนี้กันด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวที่ตรงกันนะครับ เลขเด่นที่ตรงกันก็มีสองเจ็ด มีสองแปด แล้วก็มีหกศูนย์นะครับ เลขเด่นตรงกันอยู่สามตัวตามนี้นะครับ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็หกศูนย์แต่ว่าถ้าหากไปดูเลขรอง เลขรองจะตรงกันหลายตัวกันนิดนึงนะ ทุกท่านดูที่แอดมินวงกลมสีเขียวๆไว้นะครับ แอดมินได้วงกลมไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือมี หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ อันนี้คือเลขรองที่ตรงกันเนาะ ส่วนเลขเด่นก็ตรงกันอยู่แค่สามตัวตามนั้นเลยครับ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็หกศูนย์นั่นเอง อันนี้คือชุดเทียบกันนะครับ ระหว่างในส่วนของเลขเด่นจากปฏิทินจีนกับเลขเด่นของท้าวเวสสุวรรณ ถ้ามาดูชุดต่อไป เราจะเอามาเทียบกันระหว่างท้าวเวสสุวรรณกับเดลินิวถ้าเอามาเทียบกันแล้วมีเลขเด่นที่ตรงกันอยู่สี่ตัวนะครับก็คือ สอง ห้า สี่ สาม หก สาม แล้วก็ สี่ เก้า อีกรอบนะครับเลขเด่นที่ตรงกันระหว่างเดลินิวกับท้าวเวสสุวรรณก็คือ สอง ห้า สี่ สาม หก สาม แล้วก็ สี่ เก้า ส่วนเลขรองนะครับทุกท่านดูทางขวามือนะครับวงกลมสีเขียวๆเนาะก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง แล้วก็ ห้า หนึ่ง นะครับก็มีตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอถ่ายรูปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยที่เรามาเทียบให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่ามันมาดีนะในส่วนของเลขเด่นจากเดลินิวก็ถือว่าน่าติดตามหรือในส่วนของปฏิทินจีนถือว่าแม่นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั้นนะครับปฏิทินจีนหลุดแค่สามงวดนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะถูกกันบ่อยขนาดนี้น่าติดตามมากที่สุดแล้วและถ้าให้เราแนะนำนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเราจะแนะนำอยู่สองคลิปด้วยกันอันแรกก็คือเลขเด่นจากแอดนานาเพราะว่ามันถูกเลขล่างมาถึงสิบงวดต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะสิบงวดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยแอดนานาให้ถูกเลขล่างแบบล้วนๆเลยนะครับบางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละนะครับแต่ว่าเลขล่างยังไม่เคยพลาดเลยครับสิบงวดล่าสุดนี้ส่วนอีกคลิปนึงนะครับจะเป็นในส่วนของเลขเด่นประจำวันอย่างงวดที่แล้วนะครับเป็นเลขเด่นประจำวันอังคารนะครับหวยออกวันอังคารแอดมินฟันธงไปที่เลขเด่นอันดับที่หนึ่งนะครับก็ถูกเลขบนที่ออกห้าหกหกห้าและนอกจากนี้นะครับเลขวิ่งที่เราให้ไปนะครับที่เราจัดเป็นเลขตารางนั้นก็ถูกเลขล่างที่ออกห้าเก้ากันด้วยก็สรุปได้เลยครับว่าเลขเด่นประจำวันอังคารในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมนั้นมาทั้งบนมาทั้งล่างและงวดนี้นะครับสิบหกตุลาเป็นเลขเด่นวันพุธนะครับทุกท่านรอรับชมกันให้ได้นะครับเพราะว่าเราจะลงให้ทุกท่านได้รับชมตั้งแต่ต้นงวดกันเลยทีเดียวท่านใดที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้ก็เข้าไปดูในช่องรวมสำนักหวยดังของเราได้เลยนะครับเลขเด่นประจำวันพุธหวยวันพุธพิมพ์แบบนี้ก็ได้ครับทุกท่านได้รับชมแน่นอนครับแล้วมันเด็ดมันดังมันถูกกันบ่อยอย่าลืมอย่าพลาดไปรับชมกันให้ได้นะครับและสำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูสถิติที่ผ่านๆมาของในส่วนของเลขเด่นจากท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับเผื่อว่าทุกท่านจะได้ใช้สถิติเหล่านี้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับหนึ่งตุลาคมก็เช่นเดียวกันกับงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันมาเลขเด่นทั้งคู่อีกหลายงวดก่อนหน้านี้ก็หลุดไปนะครับทุกท่านสามารถรับชมได้ตามนี้ถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับรู้สึกว่าจะหลุดแบบว่าห้างวดติดห้างวดซ้อนกันเลยทีเดียวนะครับที่หลุดไปก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเลขหลุด เอาแบบว่าแอดมินเองจนตกใจไม่หายเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีสมาชิกขอมานะครับแอดมินก็เลยพยายามสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองเนาะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหลายๆคนอาจจะไม่ได้รับชมคลิปนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับมีแค่ไม่กี่ท่านที่ยังรับชมอยู่ที่ยังขอมาเราก็จัดให้นะครับก็ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยนะฝากแชร์คลิปนี้ให้แอดมินหน่อยนะครับเพราะว่า ประมาณว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันเนาะเวลามีคนชมน้อยๆดูน้อยๆยอดดูน้อยๆเนี่ยแอดมินก็ จะลงกันต่อดีไหมกับคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาในการทำอยู่นะ แต่ละคลิปเนี่ยใช้เวลาในการทำนานอยู่แล้ว และถ้าไม่ได้กำลังใจจากทุกๆท่านเนี่ยแอดมินอาจจะท้อก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ชุดนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณเพราะว่า หลายท่านก็ไม่ได้รู้จักเนาะก็เลยไม่ได้รับชม ขอฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันหน่อยนะครับไปยังเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับทางเราคงมีสิ่งดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้แล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ